สวัสดีครับ ปราโมทย์โอภาสมงคลชัยครับ เป็นนักเขียนครับ ตอนนี้ผมเขียนหนังสือมาแล้วทั้งหมด สี่ เล่มครับ แล้วก็ติด bestseller ไป หนึ่ง เล่ม เล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ขายดีมากเลยทีเดียวครับ แล้วก็หลายคนให้ความสนใจก็คือเล่มนี้ครับ ต่างที่คิดพิชิตภาษา หนังสือเล่มนี้ผมเขียนจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยครับ ที่ในอดีตเราเคยเป็นเด็กที่เกเรครับ แล้วก็ได้เกรดเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก ตก ห้า วิชาฟิสิกส์เคมีชีวะภาษาอังกฤษ รวมถึงวิชาพระพุทธศาสนาครับ ผมก็ยังสอบตก ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับทำงานครับ เพราะเขาบอกว่าเราภาษาอังกฤษไม่ดี แล้วก็เกรดไม่ดีด้วย จนวันหนึ่งเนี่ยผมค้นพบความลับครับว่าที่เราเรียนภาษาอังกฤษมาตลอดชีวิตแล้วเนี่ยทำไมเราจึงพูดไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจครับ ทำอะไรบางอย่างในชีวิต แล้วก็ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นครับ สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ สามารถสื่อสารกับฝรั่งได้ และก็ปัจจุบันสามารถสอนฝรั่งได้ครับ การที่เราพูดภาษาไทยได้ภาษาเดียว เราก็ทำงานที่ประเทศไทยประเทศเดียวครับ หรือว่างานที่เราทำมันก็อยู่กับที่ครับ ความก้าวหน้าอาจจะไม่มี ดังนั้นเนี่ยการที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องมีกรอบความคิดที่พัฒนาได้ หรือที่เราเรียกว่า growth mindset ครับ หนังสือเล่มนี้ผมถ่ายทอดประสบการณ์ครับ ไม่ได้เป็นหนังสือแนววิชาการ แต่เป็นหนังสือแนวประสบการณ์ที่เราพัฒนาตัวเองนะครับ จนสามารถทำได้ในทุกอย่างที่ผมเล่าให้ทุกท่านฟังเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆที่ผมใช้หลักการในการพัฒนากรอบ mindset ตัวเองจนสามารถที่จะทำได้ในทุกๆอย่างที่เล่าไป วันนี้ก็อยากจะมานำเสนอเล่มนี้ครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ หรือว่าต้องการเป็นรูปเล่มก็สามารถสั่งซื้อเป็นออนไลน์ได้เช่นเดียวกัน การที่เราพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ เราก็จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น ภาษาอังกฤษถือว่าเป็นทักษะครับ แล้วก็ทักษะแปลว่าฝึกได้ ถ้าเราฝึกบ่อยๆ เราก็สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ครับ แต่ปัญหาคือคนไม่รู้ว่าจะฝึกอย่างไร หนังสือเล่มนี้ช่วยได้จริงๆครับ สวัสดีครับ